สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีสินค้าเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มานำเสนอนะฮะ ท่านใดที่ อยากใช้ชุดโซลาร์เซลล์ครับผม ประหยัดค่าน้ำมัน ประหยัดค่าไฟฟ้านะ ผมแนะนำเลยฮะโซลาร์เซลล์ปั๊ม submerse ครับผมสำหรับบ่อบาดาลนะฮะ นอกจากลงบ่อบาดาลแล้วปั๊มตัวนี้ยังสามารถดูด ในคลองได้ด้วยนะครับผมนะใครที่สนใจตอนนี้ปั๊มเนี่ยมีหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับผมก็มีหลายแบรนด์นะครับผมมีหลาย หลายอ่าหลายวัตต์นะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งพัน แปดร้อย วัตต์ มา สองพัน วัตต์ ก็มีนะครับผม สามพัน วัตต์ก็มีนะครับผมหรือที่เขาเรียกว่าหนึ่งแรงสองแรงแรงครึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมเรามีจำหน่ายหมดเลยนะครับ ก็มีขนาดตั้งแต่นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับผมนะ ในโซนอีสานบ้านเราเนี่ยสูงสุดก็ใช้ประมาณสองนิ้วนะครับผมก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ก็ เรามี ทั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมแล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับชุดโครงก็มีนะทางเรามีบริการทุกอย่างนะครับผมสนใจตัวไหนสั่งซื้อมาได้เลยนะครับมีหน่วยบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกันไว้ด้วยนะครับผมอยากจะได้ปั๊มน้ำสักหนึ่งตัวนะครับผมสามารถมา ทางร้านของเราได้ครับผมมีบริการส่งนะครับ มีประกันนะในขณะที่ส่ง ถ้าเกิดสินค้าชำรุดเสียหายทางร้านมีประกันให้นะครับผมนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าสั่งของแล้วของเสียหายจะไม่รับผิดชอบนะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กันไว้ด้วยนะฮะ สำหรับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับผมนะขอบคุณมากครับ ครับส่วนอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นปั๊มจุ่มไลโวนะครับผมตัวนี้ใช้งานง่ายครับผมยกแค่ตัวปั๊มไปจุ่มลงในน้ำ ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์สามารถใช้งานได้เลยนะครับปั๊มจุ่มไลโวของเราตอนนี้มีตั้งแต่รุ่นแรกนะครับผมมาจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็รุ่นแรกก็จะเป็น body ของเขาจะเป็นเนื้อเหล็กชุบสี รุ่นใหม่ของเราก็จะเป็น body เป็นเนื้อสแตนเลสแล้วนะผม นะสแตนเลส รับรองไม่มีสนิมแน่นอนนะผมแล้วก็มีรุ่นแยกกล่อง control นะฮะ แยกกล่อง control หมายความว่าเราแยกแผงแผงวงจรออกจากปั๊มเวลาปั๊มจุ่มลงไปแล้วน้ำไม่เข้าไป แผงวงจรก็จะไม่เกิดความเสียหายในตัวปั๊มนะครับผม นะฮะก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ราคาต่างกันนะครับผมอันนี้ใครที่สนใจปั๊มจุ่มก็สามารถ ติดต่อสอบถามกันได้ครับผมปรึกษาพูดคุยกันนะว่าจะ ใช้รุ่นไหนดีสำหรับหน้างานของของเรานะครับ นะปั๊มจุ่มไดโวนะฮะมีทั้ง สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วจนถึงหกนิ้วเลยฮะใหญ่สุดเลยหกนิ้วเลยนะครับผมสามารถ ดูดน้ำได้ ได้อย่างปริมาตรที่เยอะที่สุดนะ <laughs> นะมีวัตต์ตั้งแต่ สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์แล้วก็เก้าร้อยวัตต์นะ แล้วก็มี หนึ่งพัน สามร้อยวัตต์ หนึ่งพัน ห้าร้อยวัตต์นะครับผมสูงสุดเลย หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์สองร้อยโวลต์นะฮะรุ่นใหม่นะครับผมสามารถดูดน้ำได้อย่างเยอะเลยนะครับผมและอีกตัวหนึ่งก็มีตัวนี้ฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สามารถดูดโคลนได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ดูดโคลนได้ด้วยนะครับผมแล้วก็กล่องแยกแยกกล่อง control นะฮะ นี่นะครับผมตัวนี้ราคาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมนะก็ ตามราคาตามไซส์ตัวนี้ใหญ่สุดนะเนี่ยตัวนี้นะครับผมหกนิ้วแล้วฮะหกนิ้ว นะใช้ได้ถึงสามแผงเลยทีเดียวนะผมแผงละหกร้อยวัตต์นะครับปั๊มจุ่มไดโอนะครับผมนะอันนี้ก็อยากจะแนะนำลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อสินค้าของเราได้นะครับผมนะฮะฝากกันไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ